ที่ประเด็นเรื่องการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ ที่เทศบาลตำบลสารภีค่ะ ร่วมกับแหล่งท่องเที่ยวเวียงแม่มดอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ จัดเดินแบบการกุศลค่ะ ที่แคทวอล์กสวนดอกไม้แหล่งท่องเที่ยวเวียงแม่มดตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จัดเดินแบบการกุศลโดยมีนางแบบในแบบตัวน้อยและนางแบบเซเลบของจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า 30 คน มาเดินแบบด้วยชุดเสื้อผ้าที่ตัดเย็บจากผ้าชนเผ่า และผ้าพื้นเมือง เดินบนแคทวอล์กพรมแดงยาวถึง 66 เมตร ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ทั้งจีนเวียดนาม ที่มารอชมความสามารถของน้องๆ และมีนางแบบเซเลบโดยหมอแก้มหอม เจ้าของสวนดอกไม้เวียงแม่มด เดินแบบในชุดแม่มดมีปีก เฉิดฉายบนแคทวอล์กสง่างามปิดท้ายกิจกรรม รวมทั้งยังเปิดกาดมั่วให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อนำเงินรายได้ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอสารภี ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ในรอบ100 ปีของอำเภอสารภี ช่วงต้นเดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ
โอกาสเดียวกันเจ้าของเวียงแม่มดและศูนย์การเรียนรู้อโรคยาเดอสารภีจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายบัญชาบารมีรองนายกเทศมนตรีตำบลสารภีตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยวจากประเทศเกาหลีประเทศเวียดนามและตัวแทนจากประเทศจีนได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันระยะเวลานาน3ปีค่ะที่จะนำนักท่องเที่ยวจากประเทศเกาหลีประเทศเวียดนามและประเทศจีนที่มีเที่ยวบินตรงมาเชียงใหม่นำนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในพื้นที่อำเภอสารภีเพื่อร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว